งบ สองล้านบาทจัดสวนสนุกให้เด็กๆ เจอปัญหาอะไรบ้าง สองวันก่อนงานเริ่ม ช้อปปิ้ง
นี่ได้ของมาแล้วครับ
ครับไหว้แม่ย่าโมน่าจะสำ ของขวัญมันเป็นสิ่งที่เราอยากได้มานานแล้ว
ไม่เล่นเหรอเราอ่ะ บัตรคิวหมดไปแล้ว สามพัน กว่าใบ
เปิดงานไปประมาณครึ่งชั่วโมง wristband หมดไป สามพัน กว่าใบครับ แวะไปดูซุ้มระบายสี ตัวงานก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีครับ
คนเยอะสุดๆเลยครับผมดู
หลายชั่วโมงผ่านไป
เหนื่อยไหม
พลังของเด็กๆทุกคนไม่มีแผ่วเลยครับ
หยิบไข่ เกือบทุ่มหนึ่งเดี๋ยวต้องประชุม
มีประชุมด่วนเพราะว่าพวกเราเปลี่ยนวันไลฟ์สดขายกล่องจุ่มเป็นวันที่หกตอนสองทุ่มทำให้ต้องประชุมหลังสวนสนุกครับ
ผมประชุมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าการ์ดยังไม่เสร็จ
คนเยอะมากตอนนี้ wristband หมดแล้ว
นี่แหละครับคือกำลังใจที่ทำให้พวกเราอยากมีพลังมากขึ้น มีมือที่ใหญ่ยิ่งขึ้น เพื่อที่จะส่งต่อพลังนี้ไปยังรุ่นสู่รุ่นให้ไกลและมั่นคงกว่าเดิมครับ
หมื่นหก
สรุปวันแรกคนเดินผ่านประตูไป หนึ่งหมื่นหกพันคนครับ
วันสุดท้ายครับ ของไม่หมดไม่กลับบ้านที่อย่างนี้ฝนจะตกไหม
คาดว่าน่าจะนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ไปไปไป
ห้าโมงฝนตก สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดมากที่สุดก็ดันเกิดขึ้นครับ แผนที่พวกเราเตรียมไว้พังไม่เป็นท่า
สวยแล้วครับ
ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดตกเลยครับตกหนักขึ้นเรื่อยๆ
กำลังเคลื่อนที่ไปฝั่งนู้นตกเนี่ย
แต่ทุกคนเชื่อไหมครับ
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับก่อนงานเปิด
อยู่ดีๆฝนก็หยุดตกเฉยเลย
ขอบคุณครับ เป็นเครื่องอะไรกันวันนี้
ส่วนตัวผมเชื่อว่าบางครั้งความสุขไม่จำเป็นต้องมีราคาเสมอไป และความฝันของเด็กๆ ถ้ามันจะสามารถเป็นจริงได้จากกำลังของพวกเรา พวกเรายินดีที่จะเป็นส่วนช่วยให้ความฝันของน้องๆเป็นจริงครับ รอยยิ้มของทุกๆคนตลอดสองวันนี้เป็นแรงขับเคลื่อนที่มีค่าสำหรับพวกเราจริงๆครับ
แปดเจ็ดหกสามสองหนึ่งเอาค่อยๆเดินเข้ามาครับแล้วพี่เลยครับเชิญลงลูก
มาจากพิวค่ะ ชลบุรีค่ะ
เฮ้ยเด็กๆโอ้ยพอแล้วฝนจะตกเข้ามาน้องมือแล้วมาน้องมือแล้ว
ผมผมดูพี่มาตั้งนานแล้วครับ พี่ชุมกับพี่กา
สวัสดี
ทำของมาเยอะๆนะคะกดไม่ทันเลย
เดี๋ยวพี่เลือกครับสองกล่องสองสี
ผงนัว
ตันมากมาแบบนี้บ่อยๆนะคะ
วันนี้พาผลมาด้วย
พี่เขาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะดู เอฟ ซี พี่เขา
ขอโทษจริงๆครับรถติด
หรืออยู่ใน ขออนุญาตเมื่อกี้ได้กี่ตัวละ
ดีใจมากจะมาทุกวันเลย
เรียกระบายอะไรระบายมือแล้วนี่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มา
จัดงานให้ทุกคนอีกนะคะ ไปเร็วลูกไปเล่นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบายถึงกรุงเทพแล้วครับ เดี๋ยวจัดใหม่แน่นอน